มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีการเอาตัวรอดแต่ละมื้อครับ ด้วยเงิน 20 บาท อันดับแรกต้องมีเสื้อขาวก่อน อันดับสองสีชมพูครับ ซองสีชมพู แล้วก็เปิดเลยครับ เปิดเลย ใส่เข้าไปครับ ปิดให้เรียบร้อย แล้วก็ไปงาน เลาะหางานก่อน เลาะหางาน มีงานอยู่ไส 20 บาทก็อยู่ได้ งานสีชมพู
พ่อ เธอไปงานแต่งมา
งานแต่ง งาน
เธอได้อะไร
โอ้ย ได้บ่ค่อยหลายดอก บ่คุ้มเลยงานแต่ง งานแต่งครับ เป็นงานแต่ง โอ้ แตก แตก งานแต่ง
โอ๊ย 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 โอ๊ย
แตก โอ้ มันได้หน่อยบนบอกว่า แต่งครับ โอ้ งานแต่งพี่น้องเอ้ย ใส่ 20 บาท บ่คุ้มเลย เสีย 20 บาท
เกินไปแล้ว เกินไปแล้ว ดูสามีฉัน ดูหน้าไว้นะคะ ใครก็ได้อย่าให้ไปงานแต่งค่ะ ใส่ซองไม่ถึง 100